มาดูกันเลยอ้าวตูม
อ้าวเอ้ยู
ต ม เฮ้เดี๋ยวลุยบกลุยน้ำเลยดิ
เออได้เลยเดี๋ยว
โอเคงั้นเดี๋ยวพอขึ้นเรือไม่ได้ก็นี่นะ
ด้วย
มาแล้วเรือ
ได้
เรือรถรถเรือเรือรถรถเรือ
เว้ย รถขึ้นเรือ
โอเค
มีที่ไหนเนี่ยบ้านเนี้ยรถขึ้นเรือ
งั้นมาดูกันต่อครับ วิกกี้เอาแบบรถเอาแบบอันนั้นดิ โอ้รถจมน้ำ
ดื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 
อีกแล้ว
ดืดืดื
<coughs> อีกแล้ว
ดืดื
<coughs> อีกแล้ว
ดื
อย่าซ้ำๆไปได้ไหมเอาแบบฉากสิงตายเอาแบบฉากสิงตาย
โอเค
ฉากนั้นเลย ไม่ ไม่
โอเคขอแป๊บนึงนะ
รถบุกดิน
โอ้ยขึ้นได้โว้ยขึ้นได้เอ้ยเอ้
รถโจตูดรถโจตูดรถโจตูด
ย ขึ้นได้ไงขึ้นได้ อ้าวอ้าว
ปักยาวตก
ลงละ
อ้าว อ้าว
อ้าวได้มาเริ่มใหม่ได้ละควายตู่
อ้าวอ่ะ โอ้เย่เด็กสเตอร์ตื่นนอน ตื่นมาก็แก่เฉย
เอาก็ได้ เหมือนกันฮะ ไม่รู้ของมันอยู่ช่องนี้สองครับเขาวงกตนี้ อันนี้จะต้องผลักมาออกไปพี่สาม จบผลักมาออกไปแล้วผลักมาออกไปในแดนวงกต Oh no
Yes.
นั่นมันก็ดิก็ดิก็ดิกะ yes นั่นมัน
Why?
ดูดิ ต้องมาเริ่มกระโดดใหม่ สี่สิบวิแล้วนะ
รู้
เลย
ไปต่อครับ
ตกไปต่อ <laughs> นายท่ากบไฟ
ถ้ากบมันก็ช้า
กระโดดเล่นน้ำป๋อมแปม ไม่ใช่ป๋อมแปมดาราดัง
ป๋อมแปมอ่ะป๋อมแปมพิธีกรสุดลุยอ่ะรู้จักไหมที่ดู ฮันเลตพัดอ่ะเข้าใจไหมคี
ฉันไม่เข้าใจฉันเข้าใจแค่ฉันจะกิน
ตื้อ
เขาพูด
ดูครับตอนนี้เขาขึ้นมาถึงฝั่งตรงนี้แล้วครับ มาถึงฝั่งปราสาท castle แล้วครับ โอเคตอนนี้สามทุ่มแล้วครับ ยังไม่ครึ่งเลย เดี๋ยวแป๊บนึง มีตืดตืดยี ดูต่อครับ ลุยกันต่อตืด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  พลาดกันต่อครับตืด ลุยกันต่อครับ เราลุยต่อครับ ดูคนอื่นเข้าไปถึงไหนแล้วครับมาดูกันต่อครับผมจะเป็นถึงไหนครับ Quest for money เย้จืดจืดอ้า
เดี๋ยวนะ
วอ้าวไฟ
ขอโทษที ขอเอาใหม่ก่อนนะ
ไม่ กลับไปเริ่มใหม่ไอเนี่ย ไออันที่สามอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มารับทำมันเจอรี่กัดเลย